คุณกำลังทำ10พฤติกรรมเคยชินเหล่านี้อยู่หรือเปล่าครับ 1. ขยี่ตาและแค่จมูก 2. เมื่อคุณถึงบ้านทิ้งตัวลงนอนบนโซฟาทันทีไม่ยอมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า 3. หยิบจับสารพัดสิ่งแต่ไม่ล้างมือ 4. ไม่พกหน้ากากอนามัย และเจลล้างมือห้าอยู่ใกล้กันหรือเว้นระยะห่างอย่างน้อย1เมตร 6. ก่อนหอมจับมือคนรักและคนในครอบครัวแค่ระยะเดียวเท่านั้นครับ 7. จป่วยแล้วไม่กับตัวเองอยู่ที่บ้าน ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น9กินอาหารที่ปรุงทิ้งไว้นานแล้วหรืออาหารปรุงไม่สุก10ยังปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนฝูงเ,เลิกสะเถอะครับ10พฤติกรรมเคยชินเหล่านี้ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดโรคและแพร่เชื้อโคเิดการ่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมเริ่มได้ที่ตัวเราเองครับ <c oughs> ด้วยความห่วงใจยจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณาสุขสายด่วนกรมควบคุมโรค1422